หญิงสาวชะตาขาดนั่งซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำดีๆ ถูกจระเข้กัดขย้ำโยนร่างขึ้นฟ้าก่อนเขมือบ หญิงสาวชะตาขาด มิเรอร์และอินเดียทูเดย์รายงาน เหตุสะเทือนขวัญในประเทศอินเดียหลังจากหญิงสาวเคราะห์ร้ายถูกจระเข้จู่โจมขณะนั่งซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำพรหมณีในรัฐโอริสาหรือรัฐโอทิสาทางภาคตะวันออก จากนั้นสัตว์นักล่ากัดขย้ำร่างหญิงสาวแล้วโยนขึ้นสูงประมาณ 4 เมตร และสังหารหญิงสาวชะตาขาด เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 สิงหาที่ผ่านมาระหว่างที่นางสาวยศนา เจนาจากหมู่บ้านปารัตบุระกำลังนั่งซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำในพรหมณี และไม่ทันตั้งตัวก็ถูกจระเข้จู่โจม คลิปวิดีโอที่มีคนบันทึกไว้จากฟากแม่น้ำอีกฟากเผยให้เห็นจระเข้สีน้ำตาลคาบร่างของยศนาไว้ในปากและเริ่มกัดขย้ำกินหญิงสาว ท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ซ้ำร้ายยังต้องช็อกหนักเมื่อจระเข้โยนร่างของยศนาขึ้นไปบนอากาศแล้วคาบไปกินต่อ สื่อท้องถิ่นรายงานด้วยว่าในเวลาต่อมามีชาวบ้านพบศพของยศนาลอยอยู่ที่แม่น้ำและช่วยกันนำศพขึ้นมาจากแม่น้ำได้โดยไม่เกิดเหตุสลดซ้ำรอย ชาวบ้านหลายคนพูดตรงกันว่าเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงอันตรายในน้ำนั้น และในรัฐโอริสาหนึ่งในชาวบ้านกล่าวว่านี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเจ้าหน้าที่และชุมชนท้องถิ่นที่จะต้องทำงานร่วมกัน เพื่อหากลยุทธ์เพื่อลดความเสี่ยงรวมถึงการประกันความปลอดภัยของผู้คนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้ และการสูญเสียชีวิตที่น่าสลดใจจากสารพัดสัตว์ตามธรรมชาติจำเป็นต้องได้รับการสนใจอย่างเร่งด่วนและแก้ไขอย่างควบคุม